ผลการดำเนินงานกิจกรรม โครงการของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 ประเด็นการตรวจติดตามการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลย ร่วมกับทุกภาคส่วนในพื้นที่ ได้ขับเคลื่อนงานด้านการส่งเสริม สนับสนุน อนุรักษ์ฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นอันดีงามอย่างต่อเนื่อง ผ่านโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ และวิถีชุมชนจังหวัดเลย กิจกรรมเลยงามศิลป์ ถิ่นผ้าฝ้าย สายหมอกและดอกไม้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชน พัฒนาต่อยอดทุนทางวัฒนธรรม แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์และวิถีชุมชน ผ่านการออกร้านเลยงามศิลป์ ถิ่นผ้าฝ้าย สายหมอกและดอกไม้ ภายใต้งานดอกฝ้ายบาน สืบสานวัฒนธรรมไทยเลย ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 1-9 กุมภาพันธ์ 2566 โดยมุ่งหวังให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเลย ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ และคนในชุมชน เกิดการสร้างอาชีพ มีรายได้ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อีกทั้งเพื่อเป็นการพัฒนาการท่องเที่ยวสู่ความยั่งยืน ในรูปแบบการท่องเที่ยววัฒนธรรมเชิงสร้างสรรค์ ควบคู่การท่องเที่ยวเชิงอาหาร ผ่านการนำเสนอผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทย สินค้าชุมชน ผลงานภูมิปัญญาท้องถิ่น จากเครือข่ายทางวัฒนธรรมทั้ง 14 อำเภอ การยกระดับอาหารถิ่นไทยเลยสู่อาหารฟิวชั่น จากเชฟชุมชน การจัดแสดงผลงานด้านศิลปะการวาดภาพ การเพ้นสี และอีโคปรินท์จากเครือข่ายศิลปินในพื้นที่ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นและร่วมสมัย จากเครือข่ายศิลปินพื้นบ้านและสถานศึกษาในพื้นที่ นอกจากนี้ได้ดำเนินการขับเคลื่อนกิจกรรมเที่ยวเท่ๆเสน่ห์เมืองเลย ร่วมกับชุมชนคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ขับเคลื่อนด้วยพลังบวร ผ่านการนำฐานวัฒนธรรม ภูมิปัญญา และองค์ความรู้ท้องถิ่นที่มีอัตลักษณ์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ จัดทำและรวบรวมข้อมูล ของดีของเด่นของชุมชน มานำเสนอในรูปแบบสื่อประชาสัมพันธ์ เที่ยวชุมชนยลวิถีไทยเลย โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อประชาสัมพันธ์ให้จังหวัดเลยเป็นที่รู้จักเป็นวงกว้างในกลุ่มนักท่องเที่ยวทั้งในและต่างประเทศ 2. สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลย ประสานความร่วมมือ ด้านการบริหารจัดการเชิงพื้นที่ ด้านบุคลากร ด้านวัสดุอุปกรณ์ และด้านงบประมาณ กับทุกภาคส่วนในพื้นที่ เพื่อดูแลบำรุงรักษาสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่มีอยู่เดิม ให้มีความพร้อมในการรองรับนักท่องเที่ยวที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นในทุกปี และในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลย ร่วมกับเทศบาลเมืองเลย และเครือข่ายศิลปินในพื้นที่ดำเนินการสร้างสรรค์ภาพวาดสามมิติ ณ บริเวณลานพญานาคหลวงปู่ไหลคำมา ถือได้ว่าเป็นการสร้างจุดเช็คอินแห่งใหม่ของจังหวัดเลย ที่เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาสัมผัสและถ่ายรูป ซึ่งถือได้ว่าเป็นการต่อยอดพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมที่มีอยู่เดิมให้มีความน่าสนใจ ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เพิ่มมากขึ้น 3. สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลย ได้ขับเคลื่อนงานยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัด ผ่านการยกระดับเทศกาลประเพณี festival ได้แก่ งานเทศกาลประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขน โดยได้เชิญคณะนักแสดง หน้ากากนานาชาติมาเข้าร่วมงานประเพณี แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ภายใต้แนวคิดต่างคล้ายใช่เลยนำเสนอความแตกต่าง แต่มีความคล้ายคลึงกันในเรื่องหน้ากาก อีกทั้งเป็นการยกระดับงานประเพณีท้องถิ่นสู่ระดับนานาชาติ ตั้งแต่ปี 2559 งานสีสันเมืองเลย และการแสดงหน้ากากนานาชาติ Mask Festival 2023 โดยการนำทุนทางวัฒนธรรม หน้ากากสามผีของดีจังหวัดเลย ได้แก่ ผีตาโขน อำเภอด่านซ้าย ผีขนน้ำ อำเภอเชียงคาน และผีบุ้งเต้า อำเภอภูเรือ พร้อมด้วยได้รับเกียรติจากคณะหน้ากากนานาชาติจาก 6 ประเทศ นำเสนอในรูปแบบการผสมผสานกับงานศิลปะ เพื่อส่งเสริมสนับสนุนการท่องเที่ยวจังหวัดเลย หวังกระตุ้นเศรษฐกิจและดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเยี่ยมเยือนจังหวัดเลยในช่วงที่ low season และการยกระดับการออกแบบแฟชั่นไทย ผ่านการประชาสัมพันธ์ รณรงค์การสวมใส่ผ้าลายอัตลักษณ์ประจำจังหวัดเลย ลายดอกฝ้ายเมืองเลย เพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจ และรักในความเป็นอัตลักษณ์ของคนจังหวัดเลย รักผ้าไทย รักวัฒนธรรมไทย สืบสานอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น สร้างงาน สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรผู้ปลูกฝ้าย และวิสาหกิจชุมชนผ้าทอมือในพื้นที่ นอกจากนี้เห็นควรส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยว โดยใช้ซอฟต์พาวเวอร์นำทุนทางวัฒนธรรม ทุนทางธรรมชาติที่มีอยู่ในพื้นที่ มานำเสนอในรูปแบบการท่องเที่ยว 3 ธรรมดังนี้ การท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สร้างโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสกับธรรมชาติอย่างแท้จริง การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม สร้างโอกาสให้นักท่องเที่ยวให้มารู้จักผลิตภัณฑ์ ภูมิปัญญา อาหาร ประเพณี แหล่งท่องเที่ยวของชุมชน การท่องเที่ยวเชิงธรรมะ ตามรอยอริยสงฆ์ผ่านการจัดกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเส้นทางแสวงบุญ และในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลย ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อขับเคลื่อนงานในการพัฒนาศักยภาพ และความพร้อมในการนำภูมิปัญญาของผู้สูงอายุในชุมชน เพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยวสร้างสรรค์และวัฒนธรรมดังนี้ งบพัฒนาจังหวัดเลย โครงการส่งเสริมการตลาดและการประชาสัมพันธ์ ด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดเลย กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ งานสีสันเมืองเลย จำนวน 3,980,000 บาท งบประมาณจากสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์และวิถีชุมชนจังหวัดเลย กิจกรรม เลยงามศิลป์ ถิ่นผ้าฝ้าย สายหมอกและดอกไม้ จำนวน 1,145,200 บาท ซึ่งทั้งสองโครงการคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนมีนาคม 2566 โดยเป็นการนำภูมิปัญญาด้านต่างๆ ออกมานำเสนอให้ประชาชนทั่วไป เด็กและเยาวชนหันมาสนใจ ผ่านการนำผู้สูงอายุในชุมชนที่เป็นครูภูมิปัญญาท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถ่ายทอดองค์ความรู้ ผ่านการสาธิต การเวิร์กช็อป สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเลย ยังคงบูรณาการกับทุกภาคส่วนผ่านการอนุรักษ์ในการขับเคลื่อนส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนของจังหวัดเลย ต่อยอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยเลย เพื่อสร้างความมั่นคงและยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดเลยสืบไป